ส่วนในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการบริหารความก้าวหน้าในงานในยุคของ disruption หลายคนคงเคยได้ยินมาแล้วนะครับว่าในโลกของยุค disruption world นะครับ มีคนจำนวนมากที่ถูกหุ่นยนต์เข้ามาแทนที่ในการทำงาน หลายๆอาชีพก็จะหมดไปนะครับนะซึ่งมีการพูดกันอยู่มากมายกันเรื่องว่าเครื่องจักรจะมาทำงานแทนคนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ระบบสมองกลหรือเราเรียกว่า artificial intelligence นะฮะหรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า AI นั่นเองนะครับ เริ่มถูกเข้ามาใช้ในวงการทุกวงการเลยก็ว่าได้นะครับไม่เว้นแต่วงการ HR HR จะต้องมีรูปแบบการทำงานอย่างไรกันต่อไปในข้างหน้านี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะฮะ HR ต้องตอบรับในเรื่องนี้อย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับผมขอพูดถึงคำว่า disruption ก่อนว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับคำว่า disruption นั้นนะครับมันเป็นการแทรกแซงของเทคโนโลยีนะครับโดยการปรับแนวทางการทำงานขององค์กรไปสู่ รูปแบบของดิจิทัลนะครับ transformation อย่างเต็มรูปแบบนะครับองค์กรก็จะก้าวเข้าไปสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับซึ่งองค์กรนี้นะครับจะถูก disruption ที่เกิดขึ้นนะอันที่จริง disruption ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่หลายมิติด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็วนะครับคือทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยนะครับในช่วงนี้นะฮะแล้วรูปแบบการมุมมองของคนรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนไปคนรุ่นใหม่ไม่ได้ต้องการเดินตามแนวทางที่สังคมกำหนดไว้แบบเดิมอีกต่อไปแล้วคนกลุ่มนี้นะครับจะเลือกออกจากงานไปแล้วก็ไปหาความก้าวหน้าในอาชีพแบบเรียกว่าทำเองนะฮะหรือที่เขาใช้คำว่าสตาร์ทอัพนั่นเองนะครับ ประการถัดมานะครับเป็นเรื่องของความสะดวกสบายในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่เป็นความรวดเร็วแล้วเร็วอย่างที่เรียกว่าไม่น่าเชื่อนี่คือ disruption แหละครับนะครับซึ่งการปรับตัวในการเข้ากับ disruption มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่นะครับสิ่งที่องค์กรจะต้องมี จะต้องปรับตัวขึ้นไปนะครับ องค์กรที่มีชื่อเสียงในงานวิจัยระดับโลกอย่าง DDI นะครับ มี CEO ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง disruption เนี่ยครับเอาไปใช้ในการจุดประกายความคิดนะครับแล้วผลักดันแนวทางการทำงานให้องค์กรเนี่ยได้สามารถขับเคลื่อนนะครับ ก้าวผ่าน ความซับซ้อนความสับสนนะฮะที่เกิดขึ้นได้อย่างประสบความสำเร็จนะฮะ การปรับเปลี่ยนแนวคิดเนี่ยมันต้องให้อยู่เหนือคำว่า disruption นะครับประการแรกเลยเนี่ยการจะให้อยู่เหนือ disruption จะทำยังไงครับก็คือว่าไม่ต้องอยู่ตรงเส้นยุคของ disruption เลยนะครับต้องปรับปรุงนะฮะการทำงานอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องนะฮะไม่ให้มันมีเกิด disruption ขึ้นมานะครับเรียกว่าปรับปรุงมันอยู่เรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับจนทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงโดยไม่รู้ตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การที่2นะครับจะเห็นว่ามุมมองด้านบวกนะฮะเช่นเราหาโอกาส ในการมองโอกาสที่เกิดขึ้นในการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง มันก็ย่อมมีโอกาสที่เกิดขึ้นอยู่เสมอนะครับนะฮะแล้วก็ทำความเข้าใจด้วยว่าวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องเป็นเรียกว่าจะต้องเป็นคนแรกเท่านั้นที่เจอ ที่พบเจอนะฮะหรือว่า first mover นะครับนะฮะมันถึงจะสร้างความสำเร็จให้กับองค์กรได้นะครับ แล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นทีเดียวหรอกครับ มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อยขึ้นมานะครับ มันเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอ แล้วมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นองค์กรจะต้องมีความยืดหยุ่น แล้วก็ต้องมีการพร้อม มีการเครื่องไม้เครื่องมือในการปรับเปลี่ยนปรับพร้อมในการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ การบริหารความก้าวหน้าในอาชีพนะครับของยุค disruption นะ มันมีความทวีความรุนแรงนะครับ ความสำคัญยิ่งขึ้นมานะฮะเนื่องจากว่าคนที่จะมีความก้าวหน้าในอาชีพนั้นนะครับ จะต้อง อยู่ในคนที่ต้องทันยุคทันสมัยนะครับ มีความสามารถที่โดดเด่นนะครับ การค้นหาผู้มีความสามารถสูงนะฮะหรือบุคคลเป้าหมายที่ว่านี้นะครับ มันต้องค้นมีระบบในการค้นคว้าค้นหาให้เจอ แล้วก็รักษาคนกลุ่มนี้ไว้ให้ได้นะครับ เป็นปัจจัยที่จะช่วยให้องค์กรเนี่ยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันที่รุนแรงต่อไปนะฮะทั้งหมดนี้มีความสัมพันธ์กัน อย่างที่ผมจะกล่าวต่อไปนะครับ